สวัสดีครับเพื่อนๆ ลุงอัด Us We Can นะครับ ลุงทำได้เพื่อนๆทำได้ใครๆก็ทำได้นะครับ วันนี้ลุงอัดจะพาเพื่อนๆมา ปลูกข้าว ในกระบะด้วยกัน นะครับ ในกระบะปูน เป็นการทดลองปลูก จริงๆแล้วการปลูกข้าวเนี่ย ต้นข้าวที่เรา นำข้าวมา รับประทานกันนะครับ จริงๆแล้วเรื่องของการปลูกข้าวเนี่ยเป็นอะไรที่ผูกพันกับชีวิตของ คนเรามานาน เวลาที่เราเองนั้น ขับรถผ่านถนนหนทาง ไปยังที่ต่างๆในเวลาที่เราเองนั้นเห็นแปลงข้าวที่ แตกกอออกรวง เราก็รู้สึกสบายใจและรู้สึกว่า เมืองไทยยังอุดมสมบูรณ์ นะครับ โอเค ลุงอัดก็มีเป้าหมายว่าอยากจะทดลองปลูกข้าวดูบ้างนะครับ เป็นเหตุบังเอิญที่ วันหนึ่งลุงอัดไปซื้อแกลบ แล้วก็ในแกลบที่โรงสีที่เขาให้มาเนี่ย มันติดเมล็ดข้าวที่สามารถในการที่จะงอก ออกมาได้ลุงอัดก็เอาแกลบนั้นมาผสมดินปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็รดน้ำเลี้ยงดูต้นไม้ที่กำลังปลูกใหม่ ก็ปรากฏว่า ต้นข้าวงอกออกมา แล้วก็เจริญเติบโต จนลุงอัดคิดว่า น่าจะลองปลูกข้าวดูนะครับอย่างน้อยที่สุด เราก็จะเห็นถึงสิ่งที่เรารู้สึกผูกพัน มานานนั่นก็คือต้นข้าวที่เจริญเติบโต ลุงอัดก็เลยคิดว่า ในเมื่อเราไม่มีที่นาไม่มีแปลงนา ทำยังไงเราถึงจะปลูกข้าวได้ก็ได้ศึกษาหาความรู้ มาพอสมควรแล้วก็ปรึกษาถามกูรูผู้ที่เคยทำนามาเป็น ระยะเวลาหลายปี ก็มีความคิดว่าน่าจะลองปลูกข้าวดูสักแปลงเล็กๆลุงอัดก็เลยใช้ นี่ครับ กระบะผสมปูนก่อสร้าง แต่ว่าเราจะต้องเข้าใจว่า ต้นข้าวเขาจะต้องอาศัยแสงแดด ในการเจริญเติบโตจะต้องปลูกกลางแจ้ง ที่ไม่มีต้นไม้มาบังแสงเขาในการใช้ในการสังเคราะห์แสงและการเจริญเติบโตนะครับ ต้นข้าว เมื่อเจริญเติบโตออกมาจากเมล็ดแล้วเนี่ย สักประมาณ 1 เดือน ประมาณเกือบ1 เดือนนะครับก็จะได้กล้าข้าว ที่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับนี่เป็นกล้าต้นข้าวที่ลุงอัด ดึงออกมาจาก ต้นไม้ที่ผสมดินปลูก นะครับ เดี๋ยวจะยกให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคลุงอัดก็เลยเอามา ใส่น้ำไว้ในถังนะครับใส่ถังแล้วก็ใส่น้ำไว้ให้เขา ขณะที่กำลังเตรียม แปลงปลูก นะครับก็เจริญเติบโตดีครับค่อนข้างที่จะกินน้ำเก่งนะครับ2 วันน้ำก็แห้งเกือบหมดถังแล้วนะครับ เริ่มต้นด้วยการ เอากระบะผสมปูนมานะครับ ที่ไม่มีรอยรั่วนะครับเพราะว่า ต้นข้าวเนี่ยเขาต้องการ น้ำที่จะเลี้ยงต้นเขาอย่างต่อเนื่อง นะครับ อาจจะ ไม่ถึงกับว่าแช่น้ำตลอดเวลาแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดดิน ที่เราใช้เนี่ยที่เขาเจริญเติบโตเนี่ยจะต้องมี ความชื้นสูงนะครับ ลุงอัดก็เลยเอากระบะมาแล้วก็ใส่ดิน ที่สั่งมาเมื่อ หลายวันที่แล้วนำมา ผสมในการปลูกต้นไม้ นี่ครับ นำมาผสมปลูกต้นไม้แล้วก็มานำมา ใส่โคน กอ ต้นทุเรียนนะครับ ที่เราจะต้อง เพิ่มโคนให้เขา สำหรับต้นทุเรียนนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ยังเหลืออยู่ ก็เลยคิดว่า ดินตรงนี้น่าจะเหมาะเพราะว่าเป็นดินที่มีความละเอียดสูงแล้วก็ปนดินเหนียวอีกนิดหน่อย ก็โอเคครับนี่ก็เป็นขั้นตอนเริ่มต้น หลังจากที่เอาดินมาใส่กระบะแล้ว เราก็จะมาดูว่า ก็จะต้องเอา น้ำใส่เข้าไปในกระบะ นะครับ จะมาดูว่าเราจะใช้น้ำยังไง ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราได้เอาดินมาใส่ในกระบะ แล้วนะครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปในกระบะนะครับ ให้ ดินได้รับ น้ำแล้วก็ได้ อิ่มน้ำเพื่อที่จะเตรียมในการปลูกต้นข้าวนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ลุงอาจจะทำก็คือการเพิ่ม ปุ๋ยแร่ธาตุแล้วก็จุลินทรีย์เข้าไปในดินที่เราเองนั้นจะเตรียมปลูก สำหรับต้นข้าวนะครับ ลุงอัดก็จะใช้น้ำหมักที่ได้หมักไว้เองนะครับ ประมาณ10 ลิตร เติมเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อว่าจะให้จุลินทรีย์เขาได้ทำงาน นะครับ แล้วก็จะทิ้งไว้ ให้ดินนั้นได้ปรับสภาพ สำหรับการเตรียมพร้อมในการที่จะลงต้นกล้า ต้นข้าวนะครับ ก็ จะมาดูว่า ดิน ใหม่ๆที่เราเองนั้นสั่งมาเนี่ย หลังจากที่เราเองนั้นใส่น้ำหมักเข้าไป เขาเองนั้นมีการปรับสภาพ สี ของดินเป็นยังไงบ้างแล้วก็เราก็จะมาดูว่า ธาตุอาหารในดินดูแล้วจะเพิ่มขึ้นได้ยังไงบ้างนะครับ ครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราเองนั้นได้ใส่น้ำลงไปใน วงบ่อกระบะที่เราเองนั้นได้เตรียมไว้สำหรับการ ดำข้าวการปลูกต้นกล้าแล้วนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก แขกกิตติมศักดิ์นะครับ ตาแก้วนะครับ ซึ่งเป็นผู้ชำนาญการเป็นกูรูทางด้านการปลูกข้าวมาหลายสิบปีนะครับ ปลูกตั้งแต่สมัยโบราณโบราณตอนนี้ก็เลิกทำไปแล้วนะครับ เอา ขายที่นามาสร้างตึกหมดแล้วนะครับ ก็ เห็นแล้วอดไม่ได้นะครับก็เลย <coughs> มาช่วยผม ในการที่จะ ปักกล้าดำนานะครับแปลงใหญ่มากเลยนะครับวันนี้นะครับก็เห็นแล้วก็คิดถึงสมัยหนุ่มๆนะครับสมัยที่ทำนาอยู่นะครับก็เลยจัดการลงมือเลยนะครับ ลุงอัดก็ไม่ต้องลงมือเองนะครับวันนี้มีแขกกิตติมศักดิ์นะครับมาช่วย ปลูกต้นกล้าแล้วก็ปลูก ต้นข้าวนะครับ จริงๆแล้วลุงอัดก็ไม่เคยทำวันนี้ก็ได้เห็นของจริงในการ <coughs> ปักดำนะครับเขาเรียกว่าปักดำต้นกล้าต้นข้าวนะครับนี่ครับ ก็ <coughs> เห็นถึง ความเป็นมืออาชีพนะครับก่อนที่ เราจะปัก ลงไปนะครับก็ต้องเด็ดยอดออก บางส่วนก่อนนะครับ ที่สำคัญก็คือว่าน้ำที่เราใส่ ให้ในแปลงที่เราจะปัก กล้านี้ก็คือว่าอย่าให้ น้ำนั้นจมต้นกล้าซะทีเดียวนะครับก็ต้องมีระยะที่จะให้ต้นกล้านั้นได้โผล่พ้นน้ำออกมาบ้างในบางส่วนนะครับก็จะเห็นว่าได้เด็ดยอดออกไปบางส่วนนะครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยนะครับวันนี้หลังจากที่ฝนตก ไปหาใหญ่พอสมควรนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ ตาแก้วก็ได้แวะเข้ามาหาพอดีแล้วก็ได้คุยกันไว้แล้วผมขอคำปรึกษาไว้แล้วนะครับว่าจะปักกล้าดำนาทำนาข้าวสักแปลงหนึ่งนะครับตาแก้วก็เลย เห็นเตรียมแปลงพร้อมแล้วก็จัดการลงมือเลยนะครับวันนี้นะครับก็ อีกได้สักประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22น่าจะได้สักประมาณ 22 23 กอนะครับ22 23 กอก็ ต้นข้าวต้นกล้าก็ยังเหลืออยู่นะครับ ใช้ไปประมาณครึ่งหนึ่งได้นะครับต้นกล้าต้นข้าวก็ยังเหลืออยู่ก็อาจจะ หาที่นาอีกสักแปลงหนึ่งนะครับ <laughs> หาที่นาอีกสักแปลงหนึ่งเพื่อที่จะปักดำกล้าต้นข้าวนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับก็ กล้าหนึ่งหลุมหนึ่งนะครับหลุมหนึ่งก็ใช้ต้นกล้าประมาณ 5-6 ต้นนะครับ5-6 ต้น 5-6 ต้นก็ เป็นการดำนาสมัยโบราณนะครับก็เห็นถึงว่าแต่แกบอกว่าคิดถึงสมัยโบราณตอนที่เกี่ยวข้าวนะครับก็ได้ลงช่วยกัน เกี่ยวข้าวลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับทานอาหารด้วยกันในมื้อกลางวันนะครับ
ป้าเลย
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับน่าจะได้สักประมาณ 22-23 หลุมนะครับ นี่ครับต้องขอขอบคุณสำหรับ ตาแก้วนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ต้นกล้าก็ยังเหลืออยู่น่าจะได้อีกสัก แปลงหนึ่งนะครับน่าจะได้อีกสักแปลงหนึ่งนะครับสำหรับ กล้าต้นข้าวนะครับนี่บางส่วนที่ต้องเด็ดยอดออกนะครับเพราะว่าจะให้เขานั้นได้แตกใหม่สำหรับเป็นต้นกล้าในโอกาสต่อไปนะครับเราก็คงจะเลี้ยงน้ำไว้ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะต้องดูว่า ช่วงกลางวันวันไหนที่อากาศร้อนเกินไปนั้นเราอาจจะต้องมีการหมุนเวียนน้ำบ้างนิดหน่อยนะครับ
ไม่เพิ่มอย่างเดียว
เพิ่มอย่างเดียวนะครับแต่แกบอกเพิ่มอย่างเดียวก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันในคลิปนาข้าวลุงอัดขอบคุณครับ